สวัสดีค่ะ เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนวันนี้กลุ่มของเราจะมาร้องบทสรภัญญะบทมาตาปิตุคุณค่ะ
ข้า ข้อนกชนกคุณ ชนนีเป็นเข้ามูล ผู้กอบนุกูลพูนพดุงจวบเจริญวัย ฟูมฟักทนุถนอมบ่บำรานิราไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตรากทนระคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงฤดูวาย ปกป้องซึ่งอันตรายจนได้รอดเป็นกายา เปรียบหนักชนกคุณชนนีคือผู้ผา ใหญ่พื้นพระสุนทรา ก็เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่จะแทนทศ จะสนองคุณานัน แท้บูชนียอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ